สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับวันนี้ เจ เค K-Fish ก็จะมา รีวิวการให้หนอนแดง แก่กุ้ง ไซส์ลงเดินขึ้นไปนะครับ จนถึงกุ้งไซส์ใหญ่เลย ถึง สาม นิ้ว ครับผมก็จะมา รีวิวให้ดูถึงวิธีวิธีการนะครับ แกะหนอนแดงละลายน้ำยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเรามาดูกันครับ เราก็เตรียมน้ำนะครับ พร้อมกับกระชอนนะฮะ เราก็กด หนอนแดงเข้าไปลงไปนะครับ อันนี้ผมแช่น้ำไว้นะครับ เพื่อให้ หนอนแดงละลายนะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งอยู่นะครับ ผมก็จะมาละลายในน้ำนะครับ เพื่อให้ พวก ไอ้ที่เป็นสีแดงๆนะครับ ออกไปก่อนนะครับ เป็นพวกเลือดของหนอนแดงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารอ ให้หนอนแดงละลายก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค นะครับ ทีนี้พอหนอนแดง ละลายแล้วนะครับ ผมก็จะ เทน้ำทิ้งออกไปนะครับ น้ำที่ออกสีแดงๆนี้ออกไปนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำในตู้ของเราเสียนะครับ หรือเปลี่ยนสี ไปนะครับ อ่า อันนี้เททิ้งนะครับ อ่า แล้วผมก็จับหนอนแดงนะครับ มา ละลายในน้ำเลยครับ ผมใช้ช้อนนะครับ ช้อนพลาสติก นะครับ สังเกตว่าหนอนแดงมันจะจมน้ำนะครับ ก็พยายามกดให้มันจมน้ำลงไปครับ มาดูวิธีการให้นะครับ ก็ให้ตัวหนึ่งไม่ต้องเยอะนะครับ ถ้าเป็นไซส์ประมาณสองเซน หรือ แบบนี้ผมก็จะให้ สัก ประมาณนี้ครับ สี่ห้าตัว ตัวนี้ไซส์สองเซนนะครับ ผมก็ ตักประมาณนี้ครับ หนอนแดงก็จะจมน้ำลงไปนะครับ ตัวนี้หนึ่งนิ้วนะครับ หนึ่งนิ้วให้ประมาณนี้ครับ ตัวต่อไปครับ ตัวนี้ก็ประมาณหนึ่งนิ้วครับ นี่ผมก็ มีน้ำผสมลงลงไปด้วยนะครับ แล้วก็เทหนอนแดงลงไปเลยครับ โอเค ตัวต่อไปครับ แล้วก็ไซส์ประมาณเซนครึ่ง ให้ในจำนวนที่เขากินหมดนะครับ เห็นไหมครับ กะปริมาณนะครับ ให้เขากินหมด ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยนะครับ ให้เยอะได้ ก็พวกนี้จะเป็นไซส์ลงเดินนะครับ ลงเดินประมาณหนึ่งเซนติเมตรผมให้ตัวเดียวนะครับ ตัวถึงสองตัวครับ แต่ตัวนี้ไซส์เล็กผมให้ตัวตัวเดียวครับ แล้วก็กดลงไป ตัวนี้ไซส์ประมาณเซนหนึ่งครับให้สองตัว ตัวนี้หนึ่งเซนนะครับให้ประมาณสักสองตัวครับ ถ้าเขาตัวเล็กก็ให้ ให้นิดเดียวนะครับตัวสองตัวพอครับ แถวบนคือเป็นพวก ไซส์ลงเดินนะครับ แล้วก็มาดูพวกไซส์หนึ่งนิ้วนะครับ ปริมาณที่ผมให้นะครับก็ประมาณเท่านี้ครับ เอาเนี่ยเขาจะกินหมดนะครับ ก็เทลงไปครับ โอเคถ้าเป็นตัวใหญ่นะครับ ก็ให้เยอะหน่อยได้นะครับ ตัวนี้สองนิ้วนะครับ ตัวนี้สองนิ้ว แล้วก็มาแถวล่างไซส์ประมาณสักหนึ่งนิ้วครับ ให้ไปเลย แล้วก็ดูไซส์สองนิ้วนะครับ ก็ให้ไปเลยนะครับ ขนาดประมาณนี้ครับ เขาจะกินหมด นี่ครับ สองนิ้วครับ ตัวนี้เป็นแม่ไข่นะครับ ที่กำลังไข่อยู่ ผมจะไม่ให้อาหารนะครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยกินอาหาร ให้ไปเดี๋ยวน้ำเสียนะครับ ตัวนี้เลดเจแปนนะครับ ขนาด สองจุดห้า นะ ตัวนี้เป็นโกลดนะครับ สองจุดหก ตัวใหญ่ให้เยอะได้นะครับ นี่บ่อนี้จะไปไซส์ ประมาณสองเซนนะครับ ให้ไปประมาณ สามสี่ ตัวนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณสักสองเซนนะครับ ครับ บ่อนี้ผมก็จะ ใส่ตัวเมียไว้นะครับ สำหรับตัวเมียที่ผสมพันธุ์แล้ว ผมก็จะมาพักใน ใน เอ่อ เขาเรียกว่า ขวดน้ำดื่ม หกลิตรนะครับ อ่า นี่ก็เป็นตัวเมียนะครับ ไซส์สามนิ้ว นี่ก็ตัวเมียนะครับ ไซส์ สองจุดเจ็ด นี่ก็เป็นโกสแท้ตัวเมียนะครับ ไซส์ สองจุดเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็น Red Japan นะครับ สามนิ้วครับ ผมก็จะบำรุงด้วย หนอนแดงนะครับ ให้เยอะๆเลยครับ เพื่อเป็นการบำรุงนะครับ บำรุงตัวเมียนะฮะ โอเค ด้านบนก็จะเป็น ตัวผู้นะครับ นี่ครับ เทไปเลยครับ แล้วก็กดๆให้หนอนแดงมันลอยน้ำอยู่นะครับ ก็ใช้แก้วกดๆลงไปหน่อยนะครับ นี่ก็คือกุ้งไซส์ประมาณสองเซนนะครับกำลัง กินหนอนแดงอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เขาจะชื่นชอบมากเป็นพิเศษนะครับ ทำให้เขาโตไวนะครับ แข็งแรงโตไว นะครับ โอเคผมขอจบคลิปการ รีวิวการให้หนอนแดงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ